สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ FOXYZEON Channel นะคะ วันนี้นะคะมาตามสัญญานะคะที่ว่าเราจะเอาหินที่อัพจากชุดแวมไพร์เนี่ยนะคะ จากเวล 6 ไปเวล 7 เอาไปอัพชุดฟาโรห์แทนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในส่วนนั้นเราจะสามารถนำไปอัพชุดฟาโรห์ไปได้ที่เลเวลเท่าไหร่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า อัพได้กี่เลเวล อันนี้นะคะเลเวล2อัพเรียบร้อย ต่อไปนะคะเลเวล3เลเวล4เดี๋ยวเราต้องเอาเหรียญไปแลกหินมาก่อนนะ230เอาเกิน230เอาแค่230ก่อน เอาทีละเวล ได้เวล4นะ ส่วนเวล5น่าจะไม่พอ น่าจะต้องสุ่มเพิ่มนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มหาเหรียญหาหินเพิ่มกัน เพราะว่า นุชต้องการจะอัพชุดฟาโรห์เนี่ยให้ถึงเวล6จะเอาแค่เวล6พอไม่เอาเวล7เพราะ 1 ชอบ รูปลักษณ์ในของเวล6มากกว่านะ เวล7มันก็สวยมีเอฟเฟกต์ นู่นนี่แต่ว่าชอบความคลาสสิกของตอนเวล6มากกว่า เอาแล้วเนี่ยแล้วตอนสุ่มกล่องนี้นะคะได้ชุดซ้ำเนี่ยถ้านับไม่ผิดก็จะได้ประมาณซ้ำอยู่12ชุดมั้ง คือก่อนหน้านี้ที่สุ่มไปแล้วคลิปสุ่มมันหายไปนะนั่นน่ะได้10ซ้ำมา10ชุด ก็อันเนี้ย ไม่แน่ใจว่านับถูกไหมว่าอีก2ชุดหรือเปล่าหรือ3ชุดนี่แหละ ชุดอัพคือออกซ้ำบ่อยมากแต่ว่าพวกชุดแดงอ่ะ ไม่ออกครั้งเดียว มั้ง <laughs> ถ้าไม่ได้จำผิดนะ แต่ชุดอัพอาจจะออกบ่อยสุด แล้วก็รอบนี้ที่มันเปลืองมากเลยคือ เหรียญน่ะ มันได้น้อยเพราะว่าของที่มัน ซ้ำออกซ้ำแล้วเป็นเปลี่ยนเป็นเหรียญน่ะมันได้เหรียญน้อยมากน้อยกว่าในทุกรอบ อย่างชุดโจ๊กเกอร์อ่ะ ยังสุ่มไม่แพงเท่านี้เลยนะอันนั้นอ่ะแค่ 80,000 เอง 80,000 UC อ่ะอันเนี้ยชุดหนึ่งอ่ะตกเป็น แค่เวล6อ่ะ ก็ตกเป็นแสน UC แล้วอ่ะ คือรู้สึกว่าเหรียญมันได้น้อย มันก็เลยต้องสุ่มเยอะ ใช้ UC เยอะ หรืออีกอย่างนะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของคนสุ่มด้วยแหละ บางทีถ้าอาจดวงดีก็จะได้หินมาเยอะ อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องสุ่มเสีย UC เยอะ อันนี้เหลือ อัพเวล6นะ หินมันออกน้อย แล้วก็เหรียญมันก็ได้น้อยอ่ะ คือ น้อยมาก ครบแหละ ไปแลกเหรียญกัน เฮ้ย เอาเหรียญไปแลกหินกัน นี่เวล6อัพเลยจ้า นี่ ได้แล้ว เก็บไว้ เก็บไว้ เดี๋ยวไว้แชร์ทีหลัง เราก็ได้มาแล้วนะคะ ชุดฟาโลเวล6 นี่ ตามสัญญา คือชุดนี้อ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน เอาชุดนี้ เปลี่ยนให้ดู คือชุดอัพอ่ะ ในส่วนโดยส่วนตัวแล้วอ่ะ มองว่าชุดฟาโลคือสวยสุดแล้ว คลาสสิกสุด แต่ที่ขาดคือไม่มีกระเป๋าฟาโลอ่ะ เอาใบนี้ใส่ไปก่อนละกันเนาะ คล้ายๆกันทองทองน้ำเงินน้ำเงิน แล้วกระเป๋าฟาโลมันจะวนอีกไหมอ่ะ เพื่อนๆพอจะ คิดว่ามันจะวนไหมกระเป๋าฟาโลอ่ะ คืออยากได้กระเป๋าฟาโลมากเลย กระเป๋าฟาโลรุ่นแรกอ่ะ มันสวยดี ก็ เดี๋ยวจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ มีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูกันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย